สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออแนะนำตัวกันก่อนเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ pahnthitta นะคะ
สวัสดีค่ะ FONDnatticha ค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้เปิดตัวซีรีส์ของเรา
วันนี้ที่เราคอยมาก
ใช่ วันนี้ที่รอคอยค่ะ เป็น เอาจริงๆ วันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกา เป็นวันที่ฟอนตื่นเต้นมากๆ แบบจดไว้ในปฏิทิน ว่าวันนี้คือวันที่ฉันแบบ ฉันต้องมีสติที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจริงๆ
<laughs>
มันถือว่ามันเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากๆนะสำหรับเราทั้งคู่ด้วยค่ะ
ใช่
เพราะว่าก็เป็นการเล่น Sapphic
ด้วยกันครั้งแรก
Series ด้วยกันครั้งแรก แล้วก็ได้ขึ้นเป็นคู่หลักด้วย มันก็มาพร้อมกับความกดดันความตื่นเต้นอะไรหลายๆอย่างค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างพอเราได้แบบรู้ว่าเราต้องเล่นคู่กันเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
อุ่นใจ อุ่นใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีการพูดคุยกันมาก่อนแล้วหมายถึงว่าได้เจอได้ทำการ
อืม
cast ด้วยกันอะไรเงี้ยพอเห็นความเป็นเขาแล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย คนนี้แหละที่น่าจะมา match กับความเป็นเราได้ แล้วก็รู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วสบายใจเป็นตัวเองได้
คล้ายๆป่านเลยค่ะ รู้สึกว่าเราสองคนน่ะมีความชอบคล้ายๆกัน
อืม
แบบหลายๆอย่างแบบมันจะมีอะไรที่มันเหมือนกันโดยบังเอิญอีกอย่างที่เหมือนกันคือฟอนรู้สึกว่าความชิลเราสองคนแบบค่อนข้างที่จะชิลเหมือนกัน
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันน่าจะไปด้วยกันได้ดี ก็หวังว่าเราจะจับมือกันไปนาน
ไม่แต่ว่า
แน่นอน
อย่างเรื่องเนี้ยฟ้อนด์เป็นเรื่องแรกเลยในการแบบว่าในฐานะแบบศิลปินใหม่ของ
ๆค่ะ
GMMTV
ใช
ใช่ค่ะทุกคน
่บ้านใหม
ห่ นูเขินมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็จะเข้ามาทักเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใช่ค่ะ ฟอนเข้ามาบ้านใหม่แล้วนะคะ GMMTV ค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ก็อาจจะอาจจะต้องเรียนรู้อะไรกับที่นี่อีกเยอะ แต่ว่าใดๆก็คือขอบคุณทุกๆคนเลยที่ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นมากๆค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
เอออย่างป่านล่ะในฐานะแบบเราอยู่มาก่อนเราแนะนำอะไรกันบ้างเออในฐานะ
เออรุ่นพี่
เอ้ยเราพาเขาทัวร์ชั้น
เป็นรุ่นพี่ละ
สามสิบ นะคะ แต่ถามว่าตัวเองอะเวลาเดินไปทีนึงอะหนูต้องหยุดตรงกลางก่อน แล้วก็นึกว่าถ้าหนูจะไปหาพี่ส้มหนูต้องเลี้ยวทางไหน
เดี๋ยวไหน
ถ้าหนูจะไปหาพี่ถาหนูต้องเลี้ยวทางไหน
ต้องตั้งหลักตรงกลางก่อนใช่ไหม
ใช่แต่วันที่พาเขาไปก็คือเรามั่นใจมาก
ใช่ป่านเขาคล่องมากเหมือนแบบว่าเดินอยู่ชั้นสามสิบทุกวัน <laughs> แต่ว่า
เหมือน ไม่เขาอาจจะแบบซ้อมไงซ้อมเดินบ่อย
ต่อหน้าเขาก็อย่างนี้แหละ
เออ
ๆต่อหน้าเขาว่าอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วแบบพอเราได้ไปถ่าย trailer มาแบบเป็นไงบ้างคะ
อืม
บรรยากาศตอนนั้นแบบตอนไปถ่ายมา
สนุกนะ
ใช่ด้วยความเป็นมัธยมใสๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือเอาจริงๆแฟนคลับ ถ้าแฟนคลับที่ตามฟอนมาอยู่แล้วน่าจะตกใจนิดหน่อย เพราะว่าฟอนเล่นซีรีส์เกี่ยวกับวัยมัธยมมาเยอะมากซึ่งใส่ชุดนักเรียนมาเยอะมาก
จริงเหรอ
แล้วแฟนคลับก็จะแซวบอกว่า เฮ้ย น้องฟอนจะมีชุดนักเรียนชุดที่ ยี่สิบ กว่าๆอีกไหมอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเป็นไม่รู้ชุดนักเรียนที่เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าน่าจะ ยี่สิบ อัพค่ะ แต่ว่าวันนั้นก็สนุกมากๆ รู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วอะ
ใช่ใช่เป็นช่วงเวลาที่เรา
<laughs>
enjoy มากๆ เพราะว่าพี่ๆทีมงานอะไรอย่างงี้ก็น่ารักด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่อย่าว่าแต่ฟอนต์นะป่านเขาก็เก็บคอลเลคชันชุดนักเรียนอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
เออ เพราะป่านก็ก็เล่นนักเรียนเยอะ
ใช่ป่านก็เป็นนัก
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
เล่นเรียนเหมือนกัน
ความบังความบังเอิญไม่รู้เรียกบังเอิญได้ไหมเพราะว่าเรื่องแรกที่เล่นเป็นนักเรียนบ้านที่เข้ามาในบ้านเราอะไรเงี้ยก็คือเล่นกับของพี่อู๋แล้วเรื่องนี้ก็เป็นทีมพี่อู๋อีกเหมือนกันใช่
อ่า
ค่ะเหมือนได้ย้อนวัยย้อนเวลาเบา
ไม่แต่ว่าเราก็ยังแบบหน้าเด็กไง เราก็ชุดนักเรียนมันก็ไม่ทำอะไรเราไม่ได้
ก็ถูกค่ะ อีกห้าปีแล้วอาจจะยังเล่นได้อยู่ เฮ้ย แต่ว่าใน trailer เรามีใส่ชุดเจ้าสาวนะคะ มีคนใส่ชุดเจ้าสาวนะคะ
ๆนะคะหมอ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรก็ไปติดตามดูกัน
ฝาก trailer ฝาก trailer ด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ท้ายเลยฝากแฟนๆติดตามหน่อยค่ะของซีรีส์เราของพวกเรา
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ฝากแฟนๆ ทุกคนนะคะ ติดตามซีรีส์ของพวกเรานะคะ ป่านฟ้อนด์ในซีรีส์เรื่องคืนนั้นฉันมองเห็นดาวด้วยตาเปล่าหรือว่า WishUponAStar ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ